อันยองอันยอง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 เซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ โอเค มาดูกลุ่ม Lucky Time ในรอบเย็นวันนี้นิดนึงค่ะ พี่คิงโพดำเนาะเออก็มาแจ้งเกม พี จี สี่เกมเหมือนเดิมค่ะโจ๊กเกอร์สี่เกมแล้วก็ พี พี สี่เกมค่ะ ในรอบนี้มีแปะค่ะอ่าแล้วก็เจ๊ไปเห็นในกลุ่มมาเนาะก่อนหน้านี้ก็มีคนไปไล่แปะมาอยู่ค่ะ เออเจ๊ไม่ได้เข้ามา พี จี หลายวันแล้วค่ะโอ้โหไปเล่นแต่ พี พี อย่างเดียวเลยเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาลองค่ะว่าอีแปะมันจะร้ายหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้โห มันไม่ work แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเกมไหน พี จี นะช่วงนี้เจ๊ก็เลยแบบไปลองเล่นเกม พี พี มันก็ work กว่าค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูในรอบ Lucky Time ของพี่คิงเนาะว่ามันจะ work หรือไม่ work เนาะอ่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Lucky Time นะคะก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกได้เนาะในกลุ่ม Lucky Time ก็จะมาประมาณนี้แหละว่ามีเพื่อนๆไปแตะเกมอะไรมาเพื่อนๆก็จะมาบอกเนาะเออมันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆในการเลือกเล่นเกมของเราได้ค่ะก็เกมไหนที่มันแตกๆอยู่เพื่อนๆก็จะแค่มาบอกแล้วก็บอกวิธีการเล่นว่าเล่นแบบไหนเล่นยังไงเนาะเออเราก็จะสามารถตามได้ค่ะประมาณนี้เนาะกับกลุ่ม Lucky Time ของเราค่ะอยู่คอมเมนต์แรกอ่าที่เจ๊ปักหมุดไว้เนาะประมาณนี้ค่ะโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจ๊อีกรอบนึงเนาะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบค่ะมาลองดูว่าอีแปะมันจะร้ายหรือเปล่าค่ะวันนี้ไปกันเลยค่ะ อ่ะโอเคมาค่ะวันนี้ทุนมาที่แปดร้อยกว่าบาทเนาะเออเอาทุนมาสูงหน่อยค่ะ มาดูซิว่านางแปะมันยังร้ายอยู่หรือเปล่าเนาะ อ่ะหาคอมบง combo ค่ะอีดอกไม่คำนวณเลยค่ะ ไม่คำนวณก็ไม่ combo ด้วยโอ้โหอย่างวะเนี่ย เอ้ย combo ไม่เห็นเลยค่ะ อืมอึสอึสแข็งค่ะอีดอกโอ้ย สิบมาค่ะช่องหนึ่งเออเอา combo มาแล้วค่ะ เออเป็นชุดค่ะ สวยงามค่ะ ฟรับอือหือ combo มาดีๆแบบนี้กลัวตกดำจัง เออ แต่พอซื้อไม่ใช่ตกดำเด้อ combo รายนอกมาดีๆแบบนี้เออดูสิเป็นชุดค่ะอีดอกอืม ไม่ใช่แบบด้านนอกดีข้างในไม่ work เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ลองซื้อเลยค่ะ ลองดูซิว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเนาะ ไม่ได้มาเล่นหลายวันค่ะ พี จี แข็งเหลือเกินอีดอก เอออ่ะได้กดค่ะดูซิ จะตกดำไหมเออโอเค สิบสอง สิบสองก็แล้วกันเนาะ ได้ไหมเอ่ย ได้อยู่ มาค่ะ โอเคได้เล่นค่ะอีดอก สิบสอง สิบสองมาดูซิ มันจะกำไรหรือเปล่าจะคำนวณไหมเนาะ เพราะก่อนหน้านี้บางทีมันก็เล่นแล้วแบบ ขาดทุนอะเล่นแล้วซื้อก็ไม่ค่อยกำไรเนาะ เอออ่ะ สิบหมุนค่ะคำนวณมาแค่ดอกเดียวเองโอ้โห โอ้โหดูสิ นางแปะอ้าวง่วงไข่ดอกครับเข้ามาค่ะอึสโอ้โหร้อยห้าสิบเอ็ดบาท โอ้ยทำไมเบาจังเลยอะ อ่ะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนไข่ดอก ดูสิเจ็ดหมุนค่ะ มาจ้าคำนวณช้ามาช้าแต่มานะแม่ อึส จะบอกแค่นี้เด้อ แค่นี้เหรอคะ โอ้โหเบา เอ เอ้ยสิบอีดอก เอ มาจากไหนวะเนี่ย เค ค่ะ อือหือสองหมุนค่ะ เอาหน่อย อึส นางแปะ โอ้โหเบา มาอีก โอ้ เป็นชุด อีกหน่อยค่ะ อึส โอ้ สวยงาม ประทัดช่องสามค่ะ โอ้ย คิวก็ไม่ถึง อีดอก กำไรมานิดเดียว โอ้โห นิดเดียวมากค่ะ อีเวน อีนางแปะ โอ้โห ลองดูค่ะ เบทห้าแล้วกันเนาะ ดูสิ มา สวยค่ะ ประทัดต่อเนื่องมาค่ะ อืม เป็นเจลาข้อจระเข้ ลองซื้อดูเนาะ คอมโบมาละ เราไม่ต้องให้มันแบบ เยอะๆแบบเมื่อกี้ก็ได้อะ ลองดูค่ะ คอมโบ รอบนี้ลองเปลี่ยนดูเนาะ เอาซัก ถึงไหมเนาะ เอาสักสิบสี่นะ ดูค่ะ อึส เอ้ย ก็หมุนได้อยู่นะ แต่ถ้าไม่คำนวณก็ไม่ work เด้อ ถ้าหมุนได้แล้วไม่คำนวณอะ เออ เอาค่ะ สิบคูณสิบสี่แล้วกันเนาะ มาค่ะ อย่าตกดำเด้อ อึส โอเค ดูสิ เมื่อกี้กำไรมาแค่ห้าสิบบาทค่ะอีดอก น้อยนิดมากค่ะ อื้อหือนางแปะ โอ้โห อีนางแปะ มึงก็เกินไปไหม ฉันไม่ยอมหรอก เออ คำนวณมาค่ะอีดอก เออ สวยงามค่ะ มาค่ะ อย่าสั่นดอกแดกค่ะอีดอก โอ้โห อย่าทำร้ายฉันแบบนี้ค่ะอีดอก แปะ อีแปะ อีนางแปะค่ะ ต่อเนื่อง อื้อหือ ดูสิขนาดคูณสิบสี่นะเนี่ย โอ้โห เออ มาช้าแต่มานะแม่ ต่อเนื่อง อื้อหือ ยังขาดทุนอยู่ค่ะอีดอก สามหมุนที่เหลือ ดูสิ มันจะกำไรหรือขาดทุนค่ะ วัดกันเลยค่ะ ฟลับ โอเค เจ๊ประทัดสวยงามค่ะ ขอเจช่องสองค่ะ อึส เป็นคิวช่องหนึ่งได้อยู่ เจมาค่ะ เออ เป็นสิบแม่ ไม่ลุ้นละค่ะอีดอก <laughs> นั่นแหละ แม่พอลุ้นมันก็ไม่เข้าเนาะ โอเค อ่ะ กำไรมาประมาณห้าสิบแปดบาทค่ะอีดอก สองหมุนมาที่เหลือดูสิ ฟลับ อือหือกำไรมันน้อยนิดต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากค่ะอีดอก นางแปะ โอ้โห มันร้ายอะไรขนาดนี้คะ มา ลองขึ้นเบ็ดลอง อ่า มาเร็วค่ะอีดอก ลองแบบปิดเทอร์โบดูเนาะ ปิดเทอร์โบซื้อค่ะ combo แล้วปิดเทอร์โบซื้อ สูตรนี้ก็เหมือนจะเคยลองไปแล้วเนาะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าเนาะ ลองดูค่ะ อ่ะ รอบนี้ กี่ตัวคะ สี่ตัว โอเค มาลองดูค่ะ ขอกดยับยับเลยนะรอบนี้เนาะ รู้สึกมันจะไม่ตกดำละ เออ แต่คำนวณมาก็คำนวณไม่ดีค่ะ ขอกดแบบยับยับไข่ดอก สวยค่ะ มาค่ะ เอ้ย เริ่มหมุน เอาซีเอาซีหลังๆเริ่มหนีแล้วค่ะเจ๊ไม่ค่อยจะอยู่หรือกับ พี จี แล้วเนาะหรือว่าเกมแปะเกมอะไรก็ไม่ค่อยจะเล่นแล้วเนาะ ไปเล่น พี พี ไปเน้น พี พี แล้วค่ะอีดอก สวยค่ะ ขอสิบหกค่ะ มา ดูซิจะได้เล่นไหมเอ่ยหรือจะขัด เออ เอา ได้เล่นค่ะอีดอก อืม ดูซิจะคำนวณไหมคูณสิบหกแล้วนะสิบสองคูณสิบหกนี่เยอะนะ เออ กว่าจะกดถึงก็ลำบากเนอะ อ่ะ เอาหน่อยค่ะ ลูกเคสวยค่ะ พอเบ็ดนี้เริ่มสูงเริ่มกำไรมาแล้วจ้ะเอ้ยกำไรที่ไหนล่ะมันห้าร้อยได้มาสองร้อยห้าสิบหกบาท ยังขาดทุนค่ะอีเวนโอ้โห โอ้โห อีแปะ โอ้โห ดูสิ ไม่คำนวณเลยค่ะ อือหือลูกเคโอ้ย ดอกนี้สวยค่ะกำไรค่ะอีดอก โอ้ย เป็นชุดค่ะ ต่อเนื่องมาฟรับ อืมสวยค่ะ ประทัดต่อเนื่องค่ะ อึสโอ้โหย นางแปะ มึงต้องเจอเจ๊ฟาดค่ะอีดอก เออ แบบนี้สิ เอาสิกำไรค่ะอีดอก ได้มาหนึ่งพันสามสิบสองบาทแล้วค่ะ ยังเลยหกหมุนแบบนี้ ท่าทางเริ่มมาดีแล้วค่ะ มันต้องโดนฟาดค่ะนางแปะ มันร้ายนักใช่ไหม เค อือหือ ไม่เอาสิ อย่าเพิ่งนิ่งค่ะ อือหือ อย่าเพิ่งนิ่งค่ะอีดอก อีแปะ เอ้ย เออ อ่ะ อือหือ หมดแล้วค่ะ แบบนี้ โอ้โห สองหมุนสุดท้ายค่ะ หมดแล้วค่ะ เออ ประทัดค่ะ ชิงฉาบฟรับ โอ้ย ดอกนี้สวยค่ะ มีวายเชื่อมอีก ช่องหนึ่งเอ้ย กบค่ะ โอ้ย เป็นชุดค่ะอีดอก แบบนี้สิ มันต้องโดนฟาดค่ะอีแปะ แหม เล่นกับฉัน ฉันไม่ยอมหรอก มาค่ะ หมุนสุดท้ายค่ะ ได้กำไรมา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ฟรับยังมีต่อเนื่องค่ะอีดอก เออ เอช่องหนึ่งมาค่ะ โอ้โห ช่องหนึ่งมา ช่องสามไม่มาค่ะอีเวน โอ้โห เลิศ โอเค พอแล้วค่ะ แบบนี้ได้กำไรแล้ว เจไม่ฝืนต่อแล้วเนาะ อย่างที่บอกเสมอเนาะ กำไรก็ควรเลิกค่ะ เออ แต่แปะมันร้ายเนาะ น้องแปะมันต้องโดนเจฟาดค่ะแบบนี้แหละ ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่า แรกๆเหมือนคูณน้อยๆ มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยคำนวณเนาะ แต่พอขึ้นคูณสิบหกคูณอะไรมันก็ได้อยู่นะ เออ แต่ก็เหมือนจะมาดีนะ ไม่ไม่ตกดำนะของที่เจเล่นมารอบนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็มาแก้แค้นแปะแหละ ประมาณนี้แหละ อืม ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Lucky Time เนาะ ก็ไปดูใต้คอมเมนต์ คอมเมนต์แรกของเจได้เลยนะคะ ที่เจปักหมุดไว้เนาะ ส่วนรางวัลคลิปรางวัลก็คลิปก่อนหน้านี้เนาะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ เช็คกันหน่อยเนาะ เพราะว่าเจบอกแล้วว่าสองวันเนาะ ตามกติกาค่ะ ประมาณนี้ก็ยินดีกับผู้ที่ที่ได้ที่ได้รางวัลด้วยเนาะ อ่ะ Happy Valentine อีกรอบหนึ่งเนาะ ไปแล้วค่ะ bye ค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้ตามหรือเลียนแบบเนาะ ลืมบอกไปค่ะอีดอก อ่ะ ไปค่ะ bye ค่ะ